คำเตือน การอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงายสุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่สองมือและสองเท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ
สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโร่นะคะ วันนี้ชวนทุกคนมาดูกันว่าอะไรคือพลังในตัวคุณกันบ้างนะคะ วันนี้เดี๋ยวมีไพ่ให้เลือกสามกองนะคะ กองที่หนึ่ง สอง แล้วก็สามนะ หลับตาตั้งจิตเป็นสมาธินะคะ ตั้งใจอธิษฐานขอให้เลือกที่ตรงกับคุณมากที่สุดในหัวข้ออะไรคือพลังในตัวคุณนะ จากนั้นค่อยๆลืมตาละค่ะ แล้วก็เลือกไพ่ที่ดึงดูดใจคุณมากที่สุด บางคนอาจจะมากกว่าหนึ่งกอง บางคนสับสนให้ฟังคำนายมากกว่าหนึ่งกองได้เลยนะ ใครยังเลือกไม่ได้กดพอส่วนใครที่เลือกได้แล้วเดี๋ยวมาฟังคำนายกันนะ ก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดติดเอ่อ subscribe กดกระดิ่งกริ๊งๆให้กับแม่หมอด้วยนะคะ โอเค ใครยังเลือกไม่ได้กดพอสเลยนะ ส่วนใครที่เลือกได้แล้วมาฟังคำนายกันเลยนะ เริ่มจากกองที่หนึ่งก่อนนะ มาดูกันว่าอะไรคือพลังในตัวคุณนะคะต้องบอกเลยว่าพลังในตัวคุณเนี่ย มันเหมือนกับว่าคุณมีเป็นคนมีแรงขับนะ หรือแรงผลักดันในตัวเองค่อนข้างสูง มันเหมือนกับว่าถ้าคุณปรารถนาสิ่งใดหรือคุณตั้งใจที่จะทำอะไรแล้วเนี่ย มันเหมือนกับว่าพลังของคุณมันไม่หยุดหย่อน เออ มันเหมือนกับว่าคุณมีพลังดีๆให้กับตัวเองอยู่เสมอ นี่คือพลังนะ ที่มีอยู่ในตัวคุณนะ อะไรอีกอะไรอีกเออ คุณมีพลังในตัวเองมาก ค่อนข้างมาก มันเหมือนกับว่าบางครั้งบางทีนะ เออ เหมือนกับเอาเรื่องของการทำงานอย่างเงี้ยนะ เรื่องของการทำงานอย่างเงี้ย บางทีคุณไม่คิดว่าคุณจะทำได้ขนาดนี้ แต่คุณทำได้ เออ คือต้องบอกคุณเก่งกว่าคุณ กว่าที่คุณคิด คุณมีพลังกายพลังใจให้กับตัวเองมากกว่าที่คุณคิด คือต้องบอกว่ามันเหมือนกับว่าคุณคุณไม่คิดว่าคุณจะทำได้ขนาดนี้แต่คุณทำได้ คือมันเหมือนกับไพ่ที่ขึ้นมามันเป็นพลังงานที่ ที่ ที่ซ่อนอยู่ภายในตัวคุณ ที่คุณทำอะไรได้มากกว่าที่คุณ คุณรู้ตัวเอง อะไรทำนองนั้น คือมันเหมือนกับว่า เอ่อ อย่างเรื่องงานสมมติคุณคิดว่าคุณทำได้เท่านี้ แต่พอทำจริงๆคุณทำได้มากกว่าที่คุณคิด คือคุณ คุณเป็นได้มากกว่าที่คุณ คุณรู้จักตัวเองอะไรทำนองนี้ นี่คือพลังที่มีอยู่ในตัวคุณนะ ซึ่งคุณไม่รู้ตัวจนกว่าคุณจะ จะเจอกับเหตุการณ์อะไรบางอย่าง แล้วคุณก็จะได้แบบโอ้โห โอ้ว้าว กับตัวคุณเองว่าโอ้โห คุณทำได้ขนาดนี้เชียวเหรอนะคะอ่ะสุดท้ายพลังที่อยู่ในตัวคุณนั่นก็คือ เออ คุณมีพลังมากจริงๆอ่ะ เออ มีพลังที่ซ่อนอยู่ต้องบอกว่าพลังที่ซ่อนอยู่เลยนะ คือมันเหมือนกับว่าคุณ มี energy ดีๆ มากๆ ไม่รู้จะพูดบรรยายแบบไหนนะ คือคุณสามารถทำอะไรได้มากกว่าที่คุณรู้จักตัวคุณเองอ่ะ เออ นี่คือพลังที่ซ่อนอยู่ที่คุณไม่รู้ตัว คือต้องบอกว่าคุณทำได้หลายอย่าง ทำได้หลายสิ่ง เป็นได้มากกว่าที่คุณคิดนะ อะไรที่คุณไม่คาดฝันว่าคุณจะเป็นได้ เอาจริงๆคุณเป็นได้ คุณทำได้ แต่คุณแค่ไม่มั่นใจในตัวเอง แต่เมื่อถึงโอกาสที่คุณต้องทำอ่ะ ต้องบอกว่าคุณทำได้แบบ คุณยังไม่เชื่อตัวเอง เออ นี่คือคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ อ่า ต่อมาค่ะ คนที่เลือกกองที่สอง นะ มาดูกันว่าอะไรคือพลังในตัวคุณ ต้องบอกว่าคุณมีเป็นคนที่มีพลังงานดีๆในตัวเองนะ ในวันที่คุณอาจจะรู้สึกท้อแท้มืดมน แต่คุณก็จะยังมีกำลังใจให้กับตัวเองเสมอ คือคุณมีพลังบวกนะสำหรับสายนี้นะ ต้องบอกว่าคุณมีพลังบวกให้กับตัวเองนะ มีกำลังใจให้กับตัวเอง มีมีทัศนคติที่ดี มีมุมมองที่ดีให้กับตัวเอง นี่คือพลังในตัวคุณ พลังความคิด พลังความรู้สึกดีๆนะ ที่คุณมีให้กับตัวเอง นี่แหละ นี่แหละ คือเป็นแรงผลักดันที่ดีที่ทำให้คุณน่ะ มีกำลังใจที่จะทำอะไรก็แล้วแต่ นะ มันเหมือนคุณมองเห็นในสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น คุณสามารถมีจินตนาการที่ดี นี่คือพลังในตัวคุณเหมือนกันนะ จินตนาการที่ดีของคุณมันส่งเสริมผลักดันให้คุณน่ะมีกำลังใจที่จะทำสิ่งต่างๆนะคะ เออ คุณมีพลังดีๆให้กับตัวเองเสมอเลยนะ อะไรอีกอะไรอีกที่เป็นพลังในตัวคุณสำหรับคนที่เลือกกล่องที่สองนี้ ต้องบอกว่าคุณมีเซนส์ด้วยนะ คนที่เลือกกล่องนี้มันเหมือนคุณมีเซนส์มีสัมผัส อะไรดีๆนะ คือ ต้องบอกว่าความ positive thinking ความมองโลกในแง่ดีของคุณนะ คนที่เลือกกองนี้นะมัน มหาศาลจริงๆนะ แม้แต่ว่าคุณจะเจอกับคนที่บางครั้งบางทีเขาไม่ได้มาดีกับคุณเลยอะแต่คุณก็ยังมี energy ดีๆ มีพลังงานดีๆให้กับเขา คือมองโลกในแง่ดีมากๆ แล้วก็มองโลก คือไม่ได้ดีแบบโลกสวยนะ แต่มองโลกตามความเป็นจริง มีความเมตตานะ มีพลังแห่งความเมตตา มี มีพลังแบบ ในเชิงของบารมีอ่ะ คนที่เลือกกล่องเนี้ย มีพลังในเชิงของบารมี เมตตาบารมี ขันติบารมีนะ มีมีบารมีมากๆนะคะสำหรับการใช้ชีวิตมีพลังงานดีๆให้กับตัวเองมีพลังงานดีๆกับให้กับผู้อื่นไม่ว่าใครจะคิดไม่ดีกับคุณยังไงคุณก็ยังคงมองเขาอย่างเช่นเช่นแบบ ลูกหลานมีความเมตตาให้กับเขานี่คือบารมีของคุณนี่คือพลังของคุณคือ เป็นคนที่พยายามเข้าใจผู้คน นะและแน่นอนว่าโลกใบนี้ก็จะเข้าใจคุณแล้วก็จะมอบสิ่งดีๆให้กับคุณอย่างแน่นอนเพราะคุณคิดดีพูดดีทำดีเหลือเกินนะสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะต้องบอกเลยว่าคิดดีพูดดีทำดีมากๆเลยดีมากเลยนะนะคะมันจะส่งผลให้คุณได้เจอแต่สิ่งดีๆนะคะอ่ะสุดท้ายค่ะ คนที่เลือกกองที่สาม นะมาดูกันว่าอะไรคือพลัง ในตัวคุณนะอะไรคือพลังในตัวคุณ โอ้โหต้องบอกว่าคนที่เลือกกองนี้เป็นไปได้ว่าติดต่อสื่อสาร หรือมีเซนส์แรงนะคนที่เลือกกองที่สามนี่ต้องบอกว่าเซนส์แรงมันเหมือนกับว่า พลังของคุณคุณสามารถเชื่อมต่อกับสิ่งที่มองไม่เห็นได้ นะมันเหมือนกับว่าคุณสามารถเชื่อมต่อได้ นะทำให้คุณได้รับรู้ช่องทางโอกาสหรือสิ่งดีๆอยู่ตลอดเวลา นะเออขนลุกอะสำหรับคนที่เลือกกองนี้คือ คุณ คุณมีเซนส์นะ นะมีสัมผัสพิเศษมีพลังงานพิเศษคือต้องบอกว่าความแตกต่างกันนะคนกองแรกเนี่ยจะเป็นในเรื่องของแรงขับภายในเนี่ยพลังของคุณคือมีพละกำลังมหาศาลจากภายในที่ทำได้มากกว่าที่ตัวเองคิดส่วนกองที่สองเป็นพลังในเรื่องของความคิดหรือว่าเป็นพลังในเรื่องของของ บารมีที่มีความเมตตาสูงนะคะมีมีมุมมองที่ดีๆส่วนคนที่เลือกกองที่สามเนี่ยพลังของคุณจะเป็นในเรื่องของเซนส์สัมผัสพิเศษสามารถเชื่อมต่อเชื่อมโยงกับสิ่งที่มองไม่เห็นได้นะหรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของการรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะเออรู้ว่าอะไรเป็นอะไร เออแล้วต้องบอกว่าคุณสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้คุณน่ะ สามารถพัฒนาตัวเองไปสู่จุดที่ดีขึ้นได้อีกมันเหมือนกับว่าพลังงานของคุณที่มีอยู่มันส่งเสริมผลักดันให้ชีวิตของคุณเนี่ย ขับเคลื่อนไปในทิศทางที่ดีแล้วประสบความสำเร็จนะคะอ่ะสุดท้ายสุดท้ายเรามาดูกันอีกว่า คนที่เลือกกองนี้พลังของคุณคืออะไรอีก เออ นะ บางคนน่ะที่เลือกเข้ามาดูกองนี้อาจจะเป็นพ่อพ่อพ่อหมอแม่หมอ เป็นเป็น หมอดูเป็นคน ที่เชื่อมต่อกับพลังงานที่มองไม่เห็นน่ะ เป็นไปได้เลย คือต้องบอกว่าคุณน่าจะมีของอะนะ คนที่เลือกกองนี้เนี่ยคุณน่าจะมีของ มีของนะ ทำอะไรมัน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 เชื่อมต่อกับ จักรวาลเชื่อมต่อกับสิ่งที่มองไม่เห็นได้มากเลยนะ เออ มันเหมือนกับว่าพลังของคุณมันเป็นพลังที่เหนือธรรมชาตินะคะ ที่คุณอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้นะ หรือบางคนอาจจะเป็นสายบุญ เอ่อชอบไหว้พระ ชอบสวดมนต์ ชอบนั่งสมาธิ แล้วเชื่อมต่อกับสิ่งที่มองไม่เห็นได้ ทำให้คุณได้เห็นโอกาส เห็นอะไรดีๆ แล้วก็ทำให้ชีวิต ดีขึ้นดีขึ้นเจริญเติบโตมากยิ่งขึ้นไปในทิศทางที่ดีด้วยนะคะ โอเคค่ะ และนี่ก็คือคำทำนายทั้งหมดของคุณนะสำหรับคนที่เลือกทั้งสามกองเลยในหัวข้อ อะไรคือพลังในตัวคุณ อะไรคือพลังในตัวคุณ นั่นเองนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะสร้างพลังนะทำให้คุณรู้พลังของตัวเองนะในการใช้ชีวิตแล้วก็ขับเคลื่อนชีวิตไปในทิศทางที่ดีได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe กดหัวใจ กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง กด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะ ในทุกๆช่องทางเลย ถือว่าเป็นค่าครูนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้กับทุกๆคนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้ แล้วก็ทรงพลังนะ ใช้ชีวิต ในแบบที่ถูกต้องแล้วก็ใช้พลังของตัวเองในทิศทางที่เหมาะสมแล้วชีวิตของคุณจะไปในทิศทางที่ดีมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย